Du bist aber gut แปลว่า เธอเป็นแต่ดี ไม่ใช่ค่ะ ประโยคนี้วลีนี้ไม่ได้แปลแบบนี้นะคะ Du bist aber gut เขาใช้ในสถานการณ์ไหนบ้างมาดูกัน สถานการณ์แรกเป็นเรื่องของการชมนะคะ เช่น Wow du hast das Problem schnell gelöst du bist aber gut ก็คือเอ้ย เธอแก้ปัญหานั้นน่ะได้เร็วมากเลย เธอเก่งมากจ้านะจ๊ะ Du bist aber gut ก็คือเธอเก่งมากเลย แบบที่สองนะคะ เป็นในเรื่องของความประหลาดใจในเรื่องของความสามารถนะคะ เป็นในลักษณะที่เป็นแง่บวกนะคะ positive นะ เช่นเราไม่เคยรู้เลยว่าเขาทำได้ทำเป็นนะคะ หรือเล่นดีเล่นได้อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นในแง่ของความเป็นในแง่ของความเฮ้ยประหลาดใจว่านะคะ แต่เป็นในเชิงบวกนะเช่นนะคะหู Du kannst so gut Klavier spielen นะ Du bist aber gut อย่างเงี้ยหูยเธอเล่นแบบ คือประหลาดใจไง เธอเล่นเปียโนได้ดีขนาดนี้เลยเหรอ อย่างเงี้ยหูยเธอเก่งมากจ้า Du bist aber gut นะ สถานการณ์ที่สามนะ อันนี้ใกล้ตัวมากเลยนะคะ เป็นในเรื่องของสิ่งที่มันตรงกันข้ามนะคะ คือในลักษณะของประชดประชัน เสียดสี กระแทก แดกดัน เหน็บแนมนะคะ ironisch นะคะในลักษณะแบบนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะลูกเนี่ยบอกว่าเนี่ยเลโก้เนี้ยนะคะเซตเนี้ยมันจะต้องต่อแบบนี้นะคะ มันจะต้องต่ออย่างนี้อย่างนี้ไม่นะคะ งมต่อเองแบบนั้นแบบนี้นะคะ คือต่อผิดนั่นเองนะคะเออ Du hast das นะ falsch herum aufgebaut เออ Du bist aber gut เงี้ยนะคะ ก็คือเนี่ยต่อผิดวิธีนะคะ แล้วไม่ได้บอกว่าชมว่าเก่งนะ Du bist aber gut ในความหมายนี้ในสถานการณ์นี้หมายถึง เออเนี่ยและเห็นไหมเนี่ยก็คือมันไม่ได้นั่นเองในลักษณะที่ตรงกันข้ามประชดประชันเหน็บแนมเสียดสีนั่นเองนะอ่ะทีนี้ก็รู้แล้วนะว่า du bist aber gut เนี่ยเอาไปใช้ในสถานการณ์ไหนได้บ้าง ลองเอาไปพูดดูค่ะ